AK47 skin ใหม่ครับผมบอกได้เลยว่าสวยสดงดงามแต่ว่านี่ไม่ใช่ของแต่งที่แท้จริงเพราะว่าผมได้เคยบอกไปแล้วนะว่า AK47 เนี่ย มันต้อง3นัดแต่อันนี้เป็นของแต่งที่ผมอาจจะบิดนิดๆหน่อยๆนะฮะรอดูคลิปที่ผมเล่น AK47 3 นัดได้เลยนะครับซึ่งบอกก่อนครับว่าไม่ใช่คลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดที่ผมไม่ได้เล่นนานมากนั่นก็คือวางบอมนั่นเองนะครับผมปกติแล้วก็จะไปเล่น hardpoint นู่นนี่นั่นนะครับแต่แน่นอนครับ AK 3 นัด ที่ผมจะเล่นในอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับที่จะถึงนี้นะครับผมจะเอาไปลงใน hardpoint อย่างแน่นอนนะเอาไปบุกให้เห็นเลยว่ามันสู้กับ US9 ได้ไหมนะครับผมส่วน AK ในวันนี้นะครับก็เป็น AK แบบว่า กิ๊กกิ๊กก้อยก้อย นะซึ่ง เล่นค่อนข้างจะไม่ค่อย perfect สักเท่าไหร่ผมพูดตรงเลยนะคือระยะมันก็แปลกๆด้วยอะไรแปลกๆด้วยนะแต่ว่าของแต่งเนี่ย รอรับชมแต่ผมพูดก่อนเลยนะครับว่าอันนี้ขอพูดอีกนิดนึงนะครับ ใครที่ชอบ AK แบบเร็ว นะครับขึ้น scope เร็วๆคือทุกอย่างเหมือน SMG แบบพุ่งเร็วๆโยกเร็วๆทุกอย่างเร็วๆเนี่ยให้แต่งตามแบบนี้เลยนะครับในคลิปนี้เลยแต่ถ้าใครที่อยากเล่นแบบประสบการณ์3นัดเหมือนที่ผมจะทำในต่อไปนะครับซึ่งก็รอดูในอนาคตนะกันนะว่าจะเป็นยังไงโอเคคลิปนี้มาดู AK ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไปรับชมกันเลยครับผม
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Goldentermgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden เติมเกม มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับวางบอมครับผม Terminal โหและ AK ผมไม่ได้เน้นยิงไกลซะด้วยเลย จะไหวหรือเปล่าเนี่ยอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับ มาเลยจ้ะ โอ้แล้วหมัดอย่างสวยอันนี้ ข้างหน้ายังไงโอ้โหลูกซองมันวิ่งโอ้ได้มาหนึ่งก็ยังดี โอเค ก็มาดิครับ อ้าว แล้วเหลือเราคนเอ้า แย่ ตาเมื่อกี้ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวมีตัววิ่งมาลูกซอง ไม่ได้เฟี้ยวนะ เขาบุกมาเราก็ต้องติ่มครับทำไงได้จะไปบุกสวนไม่ไหวครับลูกซอง ยังไง อะไรครับอันนี้จะ drop shot ใส่ผมคือ
อีกตัวหนึ่งข้างห้องสมุด
เหลือคนเดียวครับ เฮ้ย อะไรครับนี่
สวย
เราก็ไม่เห็นด้วยครับนี่ <laughs> มาจ้ะ โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหตรงนี้น่าจะเยอะนะ นี่อะไรโดดมาทำไมเอ่ย ข้างหน้าโอ้โหสไน เหลือคนเดียวครับ 1-4เหรออันนี้ มาเลย เพราะว่าเมื่อกี้ผมจัดไปตัวหนึ่งฮะนี่2ตัวละ ข้างหน้าอีกว้าว ไม่ไหวเลย จัดไป3นะอันนี้งงนะ ขออนุญาตหนี ไปครับ ฮึบ อ่าฮะ เผื่อเขาวิ่งมาไม่โดน ไม่รู้แล้วตอนนี้ 1-4 จะรอดไหมนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานค้างอะไรอันนี้โทรศัพท์ผมเองฮะ ค้าง ไม่ได้เป็นที่โทรศัพท์ทุกคนนะโทรศัพท์ผมเอง เฮ้ย มันมีเสียงนะผมหาไม่เจอเอาเจอละ เรียบร้อย
สวย
1-4 เฟี้ยวๆเลย มาครับค่อยๆเดิน แม่บุกซะนานพอไม่เล่นแบบนี้นี่ ไปไม่เป็นเหมือนกันเนี่ย อยู่ไหนเอ่ยเรียบร้อยอ้าว
สวย
เอาหมดซะงั้นน่ะ โอ้ อะไร มาครับ skin ค่อนข้างสวยสดงดงามนะ ไปไหนเอ่ย เฮ้ยเอ้าเราไม่ได้ยินเฉยเอ้า เอาใหม่ เพื่อนผมตายไป2 3
โอ้ยเชี่ยแล้ว
โอ้โหแล้วฝั่งนู้นอย่างเยอะ
เข้าเสาพอดี
ไม้ต้นไม้
โอเคไม่มีครับ
สวย
สวยครับเพื่อนเราเก่งจัด อันนี้ให้ผม 1-3 เหรอ เดี๋ยวโอ้โหมัน drop shot อ่ะเอ้ยมัน หมอบลงกับพื้นอ่ะ
เดียว
ได้มาหนึ่งก็ยังดี
ก็ตัวตายเจ็บมาก
อยู่ไหนครับอ่ะ
มาช้า ได้เอง
โอ้โห
ไม่เหลือตัวเดียว
เหงาเลยนี่เหงาจัด
โอ้ยิงไม่ทัน
มาจ้ะ ไม่มีนะ ฮะฮะฮะ
โอ้ยเฮียไม่ตายเจ็บเจ็บเจ็บไม้ปาดแล้ว
ครับ ไม่มีคนมา
เยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เงยขึ้นสโคปไม่ทันเฮ้ย
หน้าเครื่องมี
ศัตรูไม่ไหวศัตรูเอาโอเดนมาแล้วครับ ศัตรูงัดของโกงมาแล้วครับผม
อุ้ยไม่ตายจะช็อต
แต่เราไม่มีทางเปลี่ยนปืนครับ
เหลือไว้นั่น
ของโกง แล้วไงหรอ ฮะไอโอไอโอจัดมาเต็มที่เลย อ่าฮะค่อยๆแล้วกันครับ ไม่รีบไม่รีบ
ขวาซ้าย
คนเขาเหลือเยอะกว่าคนหนึ่งนะครับเพื่อนเราตายไป2อะ
มี
ตอนนี้เพื่อนเราอยู่ตรงงวงช้าง เข้าไปได้นะแสดงว่าเขาน่าจะเอป่ะ เพราะว่า เฮ้ยไอหมอนี่ มายืนทำไม แล้วมายืนทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ไอยาว ลองไอยาว
โอเค
เห็นยัง
ฮึบ อยู่ไหนเอ่ย คนเดียวครับผมได้ยินอยู่แถวนี้แหละอยู่ข้างหลังโอเคเรียบร้อยอ้าวแล้วจบ
สวย
แล้วจบอย่างจวด5-3 วินนี่
ช็อตยากๆยิงเล็กโดน
MVP ตึงๆนะโอเคเราไปต่อเกม2กันเลยดีกว่าครับ
1 hour later.
หมาครับผมเลดฮะ กับวางบอมเหมือนเดิมฮะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับผม
เอา
อยู่ไหนครับ
แดงก่อนแดงก่อน
ตอนนี้ 1-4 ตึงๆอีกแล้วนะครับวิ่ง2แล้วไงไม่เคยกลัว
สวย
อาจจะหันเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าศัตรูค่อนข้างเยอะ เหลือคนเดียวนะครับ
ซ้ายอยู่
อ๋อฮะ อันนี้นอน
เฮ้ย
อันนี้โดนเพื่อนด่าป่ะ <laughs> ทำอย่างเงี้ย โอ้โห เปิดเกมแรกกัน 1-4 ไปเลยครับจังหวะนี้ มีตัว เรียบร้อยโอ้ JK วิ่งไวนะอันนี้ J โอ้โอ้โอ้
ไอ้
US9 ป่ะเนี่ย
รถ
2 เมตรเกือบตายเนี่ย
เหี้ยรถเหลือง รถแดง
จริงด้วยครับปืนกะโหลก
โฮมบีตัวท้ายเข้าเบสแล้ว
ไอ้ปืนกิ๊กก๊อกนะฮะ
ดูบาแตก
US9 บอกเลย2เมตรเกือบตายนะครับเมื่อกี้ผม
โฮมบีเฟอร์เหลืองเฟอร์เหลือง
เรียบร้อยครับเจอ AK ผมซัดหลังเอาไว้แตก 2-0 ครับจังหวะนี้ มาติ๋มครับเราติ๋มเพราะทีมนู้นเขายัดนี่เห็นป่ะ ทีมนู้นเขาเล่น JK ไฟยัดโหดมากแบบหมายถึงเขาวิ่งมาเร็วมากอ่ะเราก็ไม่จะเป็นมีคนวิ่งเข้าไปข้างในในยิมแล้วฮะออกมาซ้าย1 2 3เรียบร้อยครับ วิ่งไม่ดูหูดูตาลืมหูลืมตาอะไรเลย โอเค
ห้องครัวตัวนึง
โอ้โห ไปวางเล่นๆก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนเราน่าจะเก็บได้นะครับ แม่หมัดมันสวยจริงๆนะ แล้วมันสวยงามจริงๆนะ
เพื่อนวางบีแล้ว
เรียบร้อยครับ ชุบ
AFK
มุมนี้มันยืนไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเมื่อก่อนมันมืดกว่านี้นะแต่ตอนนี้มันยืนไม่ได้แล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเล่นได้นะมุมนี้ผมเล่นประจำเลยแต่ตอนนี้มุมนี้น่าจะเล่นไม่ได้นะครับดูจากรูปการแล้วนะ
เดี๋ยวคู่ สวย
โอ้โหเหลือคนเดียวครับ
สวยสวยสวย
สตูเหลือคนเดียวครับแล้วข้างหน้า
ในห้องครัว
โบะเข้าให้
สวย
เอฟเราปิดงานให้ละกันนะ 4-0 ครับ จะรอดไหม อาถรรพ์เลข4เรายังไม่เคยลืมกันนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เล่นวางบอมนานก็เถอะ
มาจากคู่สองตัว
แต่อาถรรพ์เลข4ผมไม่เคยลืมนะ
หน้าต่างอยากเข้าตัวหนึ่งเจ็บมาก
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
บอมดับบันไดคู่
มาดิ วิ่งมาเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้ซัดเข้าไป โคตรเกลียดอะไรแบบนี้เลยอะแบบ
โยกปีป่ะ ไอ
มาใหม่ดิ ขอแบบจังๆอะแบบวัดปืนกันเลยอะ
มาได้คู่มีมาได้คู่มี
เพื่อนสวยมาก
บันไดคู่เยอะ
ดักแอบก่อนครับมาดิ ยังไงเรียบร้อยฮะ อีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแท่นสไนสองตัว
โอ้กระสุนหมด มาไหมแต่ว่าเพื่อนเรา
โอ้ยเข้าเอแล้วเข้าเอสองตัว
อยู่ไหนเอ่ยโอ้สวยมากเพื่อน มีตัววิ่งเข้าเอไปแล้วนะครับ นี่ล่ะเข้าเอไปตัวหนึ่งนะครับตัวดำ
เอสองตัวท้ายเนี่ย
วางแล้วหนึ่งด้วย โอเคค่อยๆเล่นแล้วกันครับ
แฟดไปแฟดไป
อยู่ไหนเอ่ย
แฟดไม่โดน
เฮ้ยเอ้ามันอยู่ในโอ้ยผมไม่ได้เช็คบาร์
โอ้ยเฮียแม่งแจ็คไฟสัตว์มันยังอ้างว่าเสียง
เอาใหม่ครับ มา โหตอนนี้เพื่อนเราเอาหมด เหลือ2คนครับศัตรู ปึ๊บเอ้าอยู่บนหัวผมตัวนึง
โอ้โหแรง
เขาจะมีหูไหม US9 ไม่มีหูนะอันนี้ เม็ดเดียวครับเกือบครึ่งหลอดฮะ US9 ครับปืนขยะโสโครกฮะ <laughs> มันให้ผมเม็ดเดียวเกือบครึ่งหลอดครับปืนขยะโสโครกนั้นนะฮะ โอ้โห และ AK อย่างเราจะอยู่ยังไงนี่นะของแต่งที่ผมเล่นในวันนี้นะครับแต่จะบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ดีที่สุดแล้วกันนะแต่ว่ามันเร็วเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แล้วที่ผมทำนะแล้วมันก็พอเล่นได้อยู่นะครับผมอย่างที่เห็นในคลิปเลยแต่ว่าสูตรที่ผมจะแต่งจริงๆนะครับมันเป็น3นัดที่รู้สึกว่าดีกว่านี้ นะครับ3นัดที่ไกลยิงได้ดีกว่านี้ นะก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ